มาพบกันอีกแล้ววันนี้มาอัปเดตบรรยากาศสถานที่ต่างๆในตัวเมืองเชียงใหม่กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับของมหาลัยเอกชนแห่งแรกของไทยแน่ใครรู้บ้างว่าที่ไหนข้างหน้าเรานี่เลยนะครับมหาวิทยาลัยพายัพนะครับที่เนี่ยก็เป็นสถาบันเก่าพี่ซองเหมือนกันนะครับพี่ซองก็เรียนที่นี่นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นทางเข้าด้านหน้าของมหาวิทยาลัยนะครับ นี่ โอ้ยในอดีตนี่นักศึกษาเยอะนะ เออประมาณหลายพันคนน่ะแต่ตอนนี้ก็ อ่าตามตาม ภาวะเวลานะครับผมเนาะเพราะว่า อ่าปัจจุบันมหาลัยรัฐบาลเขาก็เปิดรับตรงเยอะมากนะครับผมนักอ่านักศึกษาก็ อ่าไม่ค่อยเรียนเอกชนกันเท่าไหร่แล้วครับนี่นะก็เป็นบรรยากาศภายใน มหาวิทยาลัยพายัพ มหาวิทยาลัยพายัพก็คือเป็นมหาลัยเอกชนแห่งแรกของไทยเลยนะครับผมที่ตั้งอยู่ที่ ภูมิภาคนี่เองนะครับผมก็คือจังหวัดเชียงใหม่นี่นะเป็นบรรยากาศนะครับ มหาลัยพายัพเนี่ยก็ อยู่ในเครือคริสตจักรนะครับก็จะมีโบสถ์เห็นไหมครับด้านหน้าเราก็คือโบสถ์ นะครับตั้งตั้งอยู่นะครับผมนะอันนี้ก็เดี๋ยวเราวิ่งเส้นหลักก่อนนะครับผมจะไปช้าๆให้แฟนๆชมนะ ห้าสิบเอ็ดปีแล้วทุกคนดูสิ ห้าสิบเอ็ด พี วาย ยู นะครับ นี่นะก็เป็นบรรยากาศนะครับข้างหน้านี้เป็นสำนักงานอธิการบดี นี่โอ้เมื่อก่อนนี้คึกคักนะ นักศึกษาแบบ นุ่งสั้นแจ่มแมวเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ ลดลงตามกาลเวลาครับนี่นะข้างสองฝั่งก็จะเป็น ตึกเรียนต่างๆนะครับ มันเปลี่ยนไปเยอะกว่าสมัยที่พี่ซองเรียนนะอันนี้อาคารกัญชาศาสตร์ทุกคนด้านขวามือโอ้มีศึกษา
นี่มันเป็นคณะวิทย์นะ
เอออันนี้เป็นสำนักงานสำนักบริการวิชาการและวิจัยนะครับ
อันนี้เป็นตึก
และตรงนี้
อันนี้เป็นตึกอะไรนะตึกปโท
อ่าแล้วด้านซ้ายด้านซ้ายเป็นบัณฑิตวิทยาวิไลนะครับนะก็มีวงเวียน
บัณฑิต
พื้นที่มหาลัยก็ไม่ไม่ได้กว้างมากนักนะครับแต่มีมีหลายวิทยาเขตนะก็จะมีวิทยาเขตแก้วนวรัตน์อีกที่หนึ่งตรงนั้นมีคณะพยาบาลคณะศาสนศาสตร์แล้วก็คณะ
ดุริยศิลป์
ดุริยศิลป์นะครับ
แต่ดุริยศิลป์เขาปรับเป็นวิทยาลัยดุริยศิลป์นะ
อ่า แล้วซ้ายมือนี่ก็คือหอหอสมุดนะครับผม
ใจอะ
อ่าแล้วขวามือนี่เป็นคณะอะไร
และเป็นที
คณะบัญชีนะครับในอดีตเนาะ
แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่า
เมื่อก่อนในนี้ก็มีเซเว่นด้วย
ตา
นะครับแต่ตอนนี้เซเว่นก็ปิดไปละ นะครับ นี่เนาะก็ออกมาข้างหน้าถ้าถ้าตรงไปตรงโน้นมันจะมีทางลอดฝั่งโน้นจะเป็นอีกอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงโน้นก็เป็นเหมือนคล้ายๆนานาชาติ
ก่อนนิติศาสตร์ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ตรง
อ่า อ่า นะครับผม นะ
เภสัชด้วยอ่ะ
แล้วถ้าเลี้ยวออกเนี่ยก็ออกด้านหลังแล้วครับออกถนนวงแหวนรอบสองนะ แล้วมีปั๊มน้ำมันตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยววนวนฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะ นี่นะครับก็ บรรยากาศของมอพายัพนะครับผม
เปลี่ยนเป็นภาษาแล้ว
อ๋อตรงนี้ข้างหน้านี้เป็นคณะเภสัชแล้วครับเออมีคณะเภสัชด้วยนะเมื่อก่อนยังไม่มีใช่ไหม เออมีได้สักพักนะครับ เนาะภายในมหาลัยก็ร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่เยอะอยู่นะครับผม
ก็ยังมี
นี่ ก็ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นฟุตไซนะครับ นะ แต่มหาลัยก็จะไม่กว้างมากนักเท่ามชนะเราก็จะ ขี่สักแป๊บๆวนแป๊บๆมันก็จะครบรอบแล้วล่ะ นี่นะแต่ข้างหน้าตรงนี้มีร้านกาแฟไม่รู้เปิดอยู่เปล่า นี่นะแล้วบริเวณนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับของบุคลากรและก็นักศึกษา นะ
บริหาร
อ่าขวามือเป็นตึกบริหาร อ๋อร้านกาแฟน้อยของเรามีอยู่นะครับตรงนี้
ร้อนมากเลย
เออแต่มันร้อนนะมันไม่ได้ติดแอร์เดี๋ยวไปหาที่เย็นๆดีกว่าเนี่ยตรงนี้คณะบริหารธุรกิจนะครับด้านขวามือนะครับก็ยังมีอยู่ เนี่ย อันนี้ยังเปิดเทอมอยู่นะ มีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์มาจอด เมื่อก่อนเนี่ยพายัพเนี่ยจะเป็นมหาลัยเด็กไฮโซนะครับ ลูกคนรวยในเชียงใหม่มาเรียนนะ เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะขับรถกันเลยขับรถยนต์กันนะครับขับรถหรูๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ นักศึกษาน้อยลงตามกาลเวลานะครับผม
น่าจะเป็นตึกนิเทศอะไม่แน่ใจเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นตึกนิเทศนะ
อ๋อซ้าย ซ้ายมือจะเป็นนิเทศนะครับแต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าเป็นคณะอะไร นี่นะเป็นบรรยากาศ เนี่ย วนกลับมาจุดเดิมละ เดี๋ยวถ้าถ้าตรงไปเมื่อกี้ข้างหน้านู้นก็จะเป็นโบสถ์ ที่เราเข้ามาด้านหน้า
ก็จะวนเหมือนเดิม
นะก็วนเดี๋ยวไปดูทางสนามกีฬาอะไรก็ครบรอบแล้วล่ะ นี่นะฮะ นี่นะข้างหน้าตรงนู้นเนี่ยก็เป็นโรงอาหารเมื่อก่อนวิวดีมากพี่สอง
ไง
สมัยที่นักศึกษา
มาบ่อยด้วยเหรอ
ที่นักศึกษาเขาฮิตนุ่งสั้นอ่ะโอ้โหกินข้าวนี่ สองสามคำก็อิ่มละอิ่มตานี่นะฮะ ก็เมื่อก่อนนี่กับข้าวก็อร่อยนะโรงอาหารของมอพายัพนี่นะตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงไม่ได้มากินนานแล้วนะครับผม นี่แล้วมันจะมีแบบฟู้ดทรัคเล็กๆตรงเนี้ย ของกินอร่อยเนี่ยนะตรงเนี้ย ก็จะมีแบบพวกขนมปัง ปิ้ง แล้วก็ เมื่อก่อนลูกชิ้นทอดก็มีในนี้นะ
ใช่แต่ตอน
ลูกชิ้น อ๋อเออลูกชิ้นทอดแม่ละออก็ยังมีนะครับข้างในเนาะอ่ะเดี๋ยว วนไปดู สนามกีฬาต่อ
ยังต้องรู้จักนะ
อ่า ลูกชิ้นทอดแม่ละออนี่อร่อยนะครับ
บางปิ้ง
อ่าขึ้นขึ้นชื่อของมมอพายัพเลยนะครับ
มาอื่นก็มากินกันเยอะนะ
อ่ามีมออื่นก็มากินกันเยอะนะครับผม นะเอาเนี้ยวนกลับมา
เดิมละ
จุดเดิม เดี๋ยวไปทางซ้ายนะครับเมื่อกี้เราไปทางขวานะ อันนี้ก็มาที่โบสถ์ นะครับเราเลี้ยวซ้าย ทางนี้เป็นสนามกีฬาทุกคน สนามกีฬามอพายัพนะครับ นะ นี่ก็จะมีสนามบาส สนามเทนนิส แล้วก็สนามฟุตบอลอยู่ตรงนี้นะครับ ก็บางทีเขาก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆมาลงมาจัดตรงนี้ได้บ้างนะครับแล้วซ้ายไอ้ขวามือก็อาคารสายทานธรรมเขารับปริญญากันที่นี่นะครับคืออาคารตรงนี้ แล้วก็กิจกรรมของนักศึกษาต่างๆนะครับ นี่อันนี้สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยพายัพนะครับผม เนี่ยสนามกีฬาเทิดพระเกียรติ แปดสิบสี่พรรษามหาราชินีเมื่อก่อนมี จัดอันนั้นด้วยเนาะเทศกาลบอลลูนอะที่เราเคยมานะครับก็ตรงนี้ นี่ขวามืออาคารสายทานธรรมนะครับหันกล้องไปให้ดู นะเพราะลุงเล็กใช้กล้องแบบห้อยคอนะครับก็มันจะหันซ้ายหันขวาไม่ได้ อ่านะไปต่อนี่ก็แบบหมดแล้วเนี่ย วนวนวนรอบด้านเรียบร้อยแล้วครับถ้าออกซ้ายมือไปเนี่ยมันจะออกไป อาถนนวงแหวนรอบสองได้มีร้านอาหารเนี่ยลำดีที่ขวาแดงเนี่ยทุกคนเห็นสะพานแดงๆนะเออ ตรงเนี้ยก็ขายอาหารเหนืออร่อยนะครับลำดีที่ขัวแดงเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งอินเตอร์หน่อย บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราตรงไปตรงเนี้ยมันก็จะไปเจอ อาคารคณะเภสัชเหมือนเดิมนะ เนาะโอเคเดี๋ยว ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งอินเตอร์กันนะครับ แต่รู้สึกว่ามันก็เงียบๆแหละ เพราะอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวนี้มหาลัยรัฐบาลก็เปิดรับตรงกันหมดแล้ว นักเรียนส่วนมากก็ไปเรียนต่อที่มหาลัยรัฐบาลกันเป็นส่วนใหญ่ อ่ะอันนี้กลับมาหน้าหอไอหอสมุดเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเดี๋ยวมันจะมีทางลอดทางลอดใต้ถนน วงแหวนรอบสองเนี่ย แล้วก็ลอดไปฝั่งนู้นนะครับไปฝั่งอินเตอร์แล้วไม่รู้ว่าคณะนิติศาสตร์จะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า อ่าครับเดี๋ยวพาไป ลอดอุโมงค์มหัศจรรย์ด้วยกัน นี่ก็ต้องผ่านวงเวียนนี้มา นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นคำขวัญของมหาลัยสัจจะบริการนะครับผม ลุงเล็กก็ไม่ได้จบพายัพแหละ
แต่ร้องได้
แต่ร้องเพลงมอพายัพได้เลย เนี่ย อุโมงค์มหัศจรรย์ <laughs> แล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลุงเล็กไม่ได้จบมอพายัพแต่พี่ซองจบ
ร้องได้
เพราะว่าเคยมีแฟนเป็นเด็กพายัพ <laughs> เฮ้ย
อุ้ย
อดีตอดีตแฟน โอเคนะครับ ช่วงนี้เชียงใหม่ก็หม่นหมองหน่อยทุกคน หมอกควันมาแล้ว นี่นะครับบรรยากาศของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกอีก อีกโซนหนึ่งอ่ะ
ฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นฝั่ง อินเตอร์ นะครับ พายัพอินเตอร์ แต่มันก็แบบ บรรยากาศเหงาๆนะ เออไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ในอาคารนี้ก็เหมือนแบบ ล้างๆไปอาคารผู้วินิจฉัยนะครับ มอพายัพนี่ก็อยู่ในเครือคริสตจักรนะ
อ่า
เป็นเป็นของทางคริสต์นะครับ
เรียน
คริสเตียน แล้ว ซ้ายมือนี่เขาจะทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีขุดบ่งขุดบ่อหมู่บ้านหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ
เออนะ แล้วข้างในนี้ก็จะมีหอพักนักศึกษาด้วย นะ ก็เนี่ยเอาบรรยากาศเดี๋ยววน กลับไป ตรงนี้เป็นอะไร บ้านพักนานาชาตินะครับ ตรงนี้ อ๋อเป็นเป็นเป็นคล้ายๆแบบ youth hostel อ่ะ บ้านพักนานาชาติ มิตรภาพเป็นศูนย์ฝึกงานของนักศึกษามหาลัยพายัพ อ๋อคงเป็นพวกแบบ ที่เรียน โรงแรมอะไรหรือเปล่านะ เออ ก็วนเข้ามานะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไร นะครับผม ก็หมดแล้วแหละบรรยากาศของมอพายัพนี่เขามีรถเขามีรถบริการวิ่งรอบมหาลัยด้วยนะครับ ก็โอเค นี่เป็นเป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะเป็นเป็นสถานที่สำคัญของเชียงใหม่อีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็คือมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกของประเทศไทยนะครับมหาวิทยาลัยพายัพ นี่นะครับ อดีตก็เคยค้าข้ามด้วยนักศึกษา ปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปไหนเดี๋ยวติดตามต่อเลยนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย